รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็น FM,AM นะครับ เป็นยี่ห้อ National Model RE เจ็ดเก้าหก นะครับ ใช้งานเต็มระบบเป็นวินเทจงานไม้ทั้งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ทั้งหมดบุผ้าด้วยนะฮะ ตัวนี้บักโปงจะบุด้วยผ้านะครับ เป็นไม้ไม้ทั้งทั้งทั้งอันเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นไม้อัดอย่างนี้นะครับ เป็น National RE เจ็ดเก้าหก Made in Japan นะครับ ก็คือเดิมๆเป็นงาน handmade นะครับ ตัวนี้นะฮะ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟในตัวนะ มีสายแอนแถมแถมให้เรียบร้อยนะนะฮะ เสียบไว้ให้เรียบร้อย ตัวนี้หน้าปัดมันจะถึง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ว่าผมจูนจูนคลื่นใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจูนให้รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราถึง หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิด หนึ่งร้อยเจ็ด นะฮะ เดี๋ยวเปิดจากดิจิตอลนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด นะฮะ เรามาเปิดเครื่องนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ติดลิขสิทธิ์นะฮะ ขออภัย อ่า ตัวเครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดมา ตรงนี้จะบุด้วยผ้านะครับ ตัวตัวลุ่มตัวเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ก็รับได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว
บางทีมาเช้าตรู่บางทีมากลางคืน
นะครับ อันนี้เอเอ็ม
ของของน้องเบิร์ดไม่มีตัวแทนจำหน่าย
เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะฮะ
หนึ่งแปดสามหก
อันนี้ เอ เอ็มนะครับ เอฟ เอ็ม เลื่อนขึ้นตัวนี้จะเป็นตัวเลิกโทน
ชัดแล้วแหละว่า ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า
นะฮะตัวนี้เสียงจะใสกว่า ตัวนี้เสียงจะ
คือ
drop ลงหูฟังเสียงปกตินะครับเป็น mono นะครับ
ราคาสินค้าเนี่ย แนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เพิ่มสูงขึ้นเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
อันนี้เอฟเอ็ม นะครับ
จาก
นะฮะ อันนี้คลื่น หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เนี่ยคลื่นเดียวกันเลยนะครับ ขออนุญาตเพิ่ม volume นึง หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ต่อไป หนึ่งร้อยหก อันนี้น่าจะ หนึ่งร้อยหกจุดห้า นะครับ ขออนุญาตสลับไปสลับมา
ดีกว่า
อันนี้ หนึ่งร้อยหกจุดห้า ครับ
นะคะ ให้ฉีดทั้งหมดแปด แปดเข็ม ให้รักษาแต่เนิ่นๆ
อันนี้หนึ่งร้อยหกจุดสาม นะครับไปได้หมดนะครับ
จะได้ไม่ต้องฉีด ยี่สิบสี่ เข็ม
นะครับ
แล้วก็ให้ยา
ส่วนล่างสุดนะ ไล่มันจะเริ่มไล่ตั้งแต่ตัวแรกได้เลยนะครับ ปกติเนี่ย ของญี่ปุ่นมันจะมันจะอ่ารับบ้านเรามันจะรับได้แค่ แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ดจุดห้า จนถึง เก้าสิบ นะฮะ แต่ผมจูน คลื่นใหม่ให้เรียบร้อย คือให้รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลย
นะครับ ก็จะทำให้
อันนี้จะเริ่มจากเก้าสิบจุดห้า
สัตว์น้ำเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับไม่มีความเครียด
เขียวมากมันเหมือนกับใครเอาอะไรมาทิ่ม
นะครับ อันนี้ก็ เราก็ได้นำตัวของโมเดลนะครับถ้าดูในภาพนี้ก็จะเห็นโมเดล
การนำระบบ
ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับของ
แปดสิบเก้าจุดห้านะครับ
ผู้ที่เข้าร่วมงานมา
แปดสิบเก้าจุดห้าเริ่มจากแปดสิบเก้าจุดห้าครับตัวนี้
ชมนะครับเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของ การสร้างโมเดล
ลงมาต่ำสุดก็จะเป็น แปดสิบแปด นะฮะ แต่แล้วแล้วแต่บางพื้นที่นะครับ
สวนเกษตรนะครับ มีบ่อน้ำมีการเลี้ยงสัตว์
ซึ่งก็คือรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
เวลาไม่เยอะ แล้วก็อาจจะเป็น sunset ด้วย
เสียงดีมากนะครับ
หลายคนก็อาจจะมาเลือก
มีฐานตั้งด้านล่าง
กิจกรรมแบบยอชต์นั่งเรือยอชต์ไปดูพระอาทิตย์ตกนี่ก็ได้
ตรงนี้
อืม
นี่ฮะรับได้ตั้งแต่
เป็นไฮไลท์เลยครับที่แนะนำ
เที่ยวบ้านเรา
คลื่นแรกจนถึงสุดเลยนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่า และเราจะต้อง
แจ้งตำหนิก็คือ ตัวเลขหน้าปัดไม่ตรงแค่นั้นเอง เพราะว่าผมจูนจูนใหม่ให้เป็นคลื่นบ้านเรานะครับ
ทรงห้ามเราไว้ ประการออกมา
รับได้ทุกคลื่นถึงร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดเมกะเฮิรตซ์นะครับ เสียงดีฮะลำโพงมันตัวใหญ่นะครับ เสาสัญญาณก็ใส่ให้เรียบร้อยนะด้านหลัง
ให้ท่านฟังทุกประการ ท่านจึงเข้าใจความหมายของเรา
ครับเครื่องจะมีรอยบ้างนะครับตามกาลเวลานะมันเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ
อันหนึ่ง ใน นี้ ไม่ทราบว่า
นะ
ท่านอ่อนเอง
สายสัญญาณทุกอย่างใส่ให้เรียบร้อยนะครับ
ก็ได้ไปจำพรรษา ที่ถ้ำเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเหมือนกัน ไม่ทราบว่า
ครับปิดเครื่องก็ปิดตรงนี้ได้เลย ปิดเปิดตรงนี้นะฮะปิดกับวอลลุ่มนี่อยู่ที่เดียวกันนะครับ
ก็ไม่
โอเคครับก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ